สวัสดีครับจาก Bakery Mall by Kitchenmall นะครับครับผมอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้คือเตาอบแก๊สครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เป็นรุ่น 2 ชั้น 4 ถาดทางร้านนะครับ จะมีตั้งแต่ 1 ชั้น 2 ถาดครับ 2 ชั้น 4 ถาดครับ แล้วก็ 3 ชั้น 6 ถาดครับ จะมีเป็นเตาอบแก๊สนะครับ ที่ควบคุมด้วยไฟฟ้า แล้วก็เป็นเตาอบที่เป็นไฟฟ้าอย่างเดียวเลยครับ ตัวเตาอบนะครับจะเป็นสแตนเลสครับ ตัวนี้คือสวิตช์ไฟที่ส่องสว่างภายในนะครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเปิดปิดที่อยู่ด้านหลังของเครื่องครับทำให้เป็นช่องระบายอากาศพวกควันหรือว่าไอน้ำต่างๆครับ ออกไปทางด้านหลังได้ ครับผมและตัวนี้จะเป็นล้อครับของตัวฐานนะครับมีล็อกด้านหน้า2ล้อครับ ดันขึ้นนี่ครับ นี่คือเปิด นี่คือล็อกกดลงไป เตาอบแก๊สควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยครับ จะเป็นที่ช่องต่อแก๊สครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสายไฟ เราสามารถที่จะต่อสายกราวจากตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้หัวต่อนะครับ ไล่ออกมา เนี่ยครับนี่สาย แล้วก็ต่อเข้าตัวถังแก๊สได้เลย ใช้งานง่ายครับ ครับผม และตัวนี้ครับจะเป็นตัวช่องระบายอากาศครับของพวกไอน้ำหรือว่าควันจากข้างในตัวเครื่องออกมาครับ ครับผม ตัวแผงควบคุมของตัวเตาอบแก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ แต่ละรุ่นอาจจะเหมือนกันเลย ตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิครับของถาดบนนะครับ มันจะมีด้านล่าง ด้านล่างก็คือตัวนี้ อันนี้คือด้านบน เราสามารถตั้งอุณหภูมิที่เบเกอรี่ได้ประมาณ 180 องศาถึง 200 องศาครับที่ใช้กัน ส่วนถ้าจะใช้อบอย่างอื่นก็สามารถตั้งได้สูงสุดถึง 400 องศาเลยครับ ครับ ส่วนตัวต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็น power switch ครับ สวิตช์เปิดปิดเครื่องครับผม ตัวนี้ครับเป็น lightning switch ครับ คือเป็นไฟส่องสว่างภายในตัวเครื่องครับ ตัวที่ 3 ตัวนี้เป็น timing switch ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งตั้งแต่ 1 นาทีจนถึง 99 นาทีเลยครับ สังเกตจากตรงนี้ครับ run ขีด stop ครับ ก็คือถ้าเริ่มจับเวลา ตรงนี้ด้านหลังตัวเลขครับ จะมีการกระพริบครับ แปลว่าเริ่มจับเวลาแล้วครับผม โอเค ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดการทำงานของตัวเครื่องให้ดูนะครับ โดยการต่อแก๊สต่อสวิตช์ครับ อุณหภูมิภายในเครื่องสามารถขึ้นได้เร็วมากเลยครับอันดับแรกเมื่อเราต่อแก๊สอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กดเปิดวาล์วครับ โอเค ต่อไปมาดูตรงด้านหน้าครับ ครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เรากดที่ power switch ครับ เพื่อทำการเปิดของตัวเครื่องครับ จะได้ยินเสียง ข้างในนะครับว่า ไฟกำลังจุดทำงานกับแก๊สครับ เมื่อเสียงตึ๊ดๆหายไปปุ๊บแปลว่าไฟติดแล้ว สังเกตที่อุณหภูมิที่บนหน้าปัดนะครับ ตัวเนี้ยจะแสดงว่าอุณหภูมิภายในเครื่องอยู่ที่ 33 องศา ตัวนี้อยู่ที่ 42 องศาครับ ตัวนี้จะเป็น lightning switch นะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟที่อยู่ภายในครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ต่อไปคือ timing switch ครับ ตั้งนาทีครับ ตั้งแต่ 1 นาทีจนถึงเท่าไหร่ก็ได้ครับ ตามที่คุณลูกค้าต้องใช้กด run ครับ เริ่มจับเวลา โอเค ครับผม และนี่คือตัวเครื่องเตาอบไฟฟ้านะครับ ของทาง Bakery Mall by Kitchenmall ครับ ครับ การทำงานก็จะเหมือนกับตัวแก๊สเลยครับ เหมือนกันก็จะมีตัวควบคุมไฟด้านบน ตัวควบคุมไฟด้านล่างครับ สวิตช์เปิดปิดครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟที่อยู่ภายในครับ แล้วก็ time switch ครับ ตัวเนี้ยเป็นสวิตช์ของนาฬิกาครับในการจับเวลาหน่วยเป็นนาทีนะครับ ตัวไฟฟ้านี้ใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็อบพวกเบเกอรี่ครับ จะทำให้ผลิตภัณฑ์ออกมาสวยงามครับ ตัวนี้มีกำลังไฟอยู่ที่ 5,000 วัตต์ครับ สามารถใช้ไฟ 220 โวลต์ครับ ถึง 380 โวลต์ได้เลยครับผม ครับผม ตัวนี้จะเป็นภายในของเครื่องเตาอบไฟฟ้านะครับ ส่วนตรงรูด้านหลังครับที่เห็นอยู่ตรงกลางครับ ตัวนั้นอ่ะจะเป็นตัวระบายอากาศออกครับ เวลาเราอบเบเกอรี่ครับ พวกไอน้ำพวกควันออกอะครับ ด้านหลังได้เลย ภายในครับจะบุตัวกันความร้อนครับทำให้ความร้อนไม่สามารถออกมาภายนอกตัวเครื่องได้ครับ ครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าครับจะเป็นกระจกนิรภัยครับกันความร้อน ซึ่งความร้อนไม่ออกมาทางด้านหน้าแน่นอน ตัวนี้เราสามารถมองผลิตภัณฑ์ภายในได้ครับ ตัวเครื่องนะครับของทางร้านนำเข้ามาเป็นสแตนเลสครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านบนด้านหลังเป็นสแตนเลสหมดเลยครับ ตัวเครื่องเตาอบแก๊สครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ตัวนี้จะดีกว่าตัวไฟฟ้าตรงที่ว่ามันสามารถที่จะพอถึงอุณหภูมิที่ต้องการครับ มันจะตัดแก๊สได้อัตโนมัติ แล้วพอถึงอุณหภูมิที่มันจะต้องทำงานปุ๊บมันก็จะจุดแก๊สให้เองอัตโนมัติ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้เราอะครับ save แก๊สแล้วก็ save ค่าไฟครับทำให้เรา save พวกค่าใช้จ่ายตรงนี้เข้าไปได้ครับ ครับผม แล้วถ้ามีลูกค้าท่านใดครับสนใจเครื่องเตาอบแก๊สควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าครับ ของทาง Bakery Mall by Kitchenmall นะครับ เดี๋ยวผมจะลง ID Line กับเบอร์โทรไว้ที่ข้างล่างคลิปให้เลยนะครับ ครับผม Bakery Mall by Kitchenmall ขอบคุณครับ